โล what's up guys อยู่กับผมเชียร์เอ็กวันวันฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship ผมมารีวิวเจ้า F/A 18E/F Super Hornet เจ้าลำนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า F/A 18E/F Super Hornet เป็นเครื่องบินจู่โจมของอเมริกาสัญชาติอเมริกาไคบ้า Super Hornet เนี่ยหรือว่า Hornet เนี่ย F18 นี่ก็มาแล้วนะครับมาใน tier 3เรียบร้อยสำหรับเจ้านี่นะครับถ้าดูเผินๆเนี่ยเหมือนจะดีนะเหมือนจะดีนะครับก็ดูความแข็งแกร่งเลยลำละ 7,540 ความเร็ว 96 นอตไม่เร็วมากนะครับแต่คล่องตัว 104นะแล้วก็พิสัยเรดาร์ 8 กิโลขนาดฝูง 3 นะฮะแล้วก็ Afterburner 62 นั่นเองสำหรับเจ้านี่ผมบอกเลยว่ามันมีดีมากเลยนะครับถ้าอยากรู้มันเป็นอะไรเดี๋ยวเราไปรีวิวอาวุธกันก่อนไปผมขอแนะนำเพื่อนๆนิดนึงตอนนี้เวอร์ชัน PC นะฮะที่ผมใช้อยู่เนี่ยที่ทำเกมทำ gameplay อะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้ได้ปิดการทดสอบไปแล้วนะฮะแล้วก็จะทำการทดสอบแบบเปิดให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้นะฮะก็โปรดลงทะเบียนไว้ในลิงก์ตรงหน้าข่าวสารของผมนั่นเองส่วนในรีวิวครั้งนี้ก็จะทำการแชร์ให้ดูว่าเจ้า F18 Super Hornet เนี่ยมันดีหรือไม่ดีเราไปรีวิวเรื่องของอาวุธกันก่อนฮะเพื่อไม่ให้การเสียเวลาไปกันครับ เอาครับ หรือว่า F/A 18E/A Super Hornet ก็คือเป็น Hornet อัปเกรดในเกม Modern Warship นั่นเองนะครับรูปลักษณ์มันก็หล่อเท่เลยทีเดียวนะโอเคเรามาพูดถึงอาวุธของมันบ้างนะฮะอาวุธมันโดดเด่นเลยนะเพราะว่ามันแรงมากนะครับอย่างอันแรกเนี่ยเป็นปืนกลปืนกลผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนของลำลองยิงไปก่อนหรือว่าอยู่ข้างหน้าวะอ๋อปืนกลน่าจะอยู่ข้างตัวเครื่องบินเหมือนเดิมนะฮะตรงปีกนะ ก็คือใช้มุมมองคนยิงนั่นเองอยู่ข้างๆด้านนี้นะฮะโอเคมาพูดเลยสำหรับอาวุธแรกนะครับเป็นปืนกล M61A2 Vulcan นะครับเจ้านี่ 20 มม. ยิงได้นัดละ 500 ติด critical ได้ burst หนึ่งแรงอยู่นะครับ reload ประมาณ 7 วิระยะยิงแค่ 2.67 กิโลเราลองไปยิงใกล้ๆกันฮะเราจะยิงใส่ท้ายร้อยฮะ 17,000 อันนี้คือการกดยิงแบบรัวนะฮะเราลองตั้งลำแบบยิงแบบ ไม่รัวบ้าง 21,000 19,000หรือมันเป็นเพราะไทรอยวะโอเค อาวุธมันประมาณ 20,000 นะฮะตีซะอย่างนี้ละกันจะได้ไม่งงนะยิง3ลำผมนึกว่าลำละ 8,250 นะฮะจะยิงได้ประมาณ 250,000 260,000 เอ้ย 25,000 26,000 กลายเป็นตกยุดละ 20,000 อาจจะยิงเรือดำน้ำไม่เข้าก็เป็นได้ครับสำหรับปืนนี้ต่อมาเป็น laser guide เจ้า GBU 24 Paveway 3 เจ้านี่จะยิงได้ระยะประมาณ 13 กิโลเลยนะฮะไกลมากแล้วก็ออกลำละ 2 ลูก ยิงออกไปเนี่ยประมาณ burst ละ 4,500 แต่รวมกันเบ็ดเสร็จจะอยู่ที่ 27,000 แรงนะครับ reload 12 วิ เวลาล็อกเป้า 0 ความเร็วใช้ได้ ไม่สามารถยิงใต้น้ำได้ ต่อมาเป็น missile ของอเมริกาอีกอันหนึ่ง AGM 58 แล้วนี่เขาบอกว่าเป็น stealth missile แต่ผมเช็คได้แล้วนะครับไม่เป็น stealth นะครับยิงลูกละ 12,000 นะฮะติด critical ไม่ได้ burst ละ 24,000 รวมไปเสร็จ 70,000 กว่าเจ๋งไหมฮะระยะยิง 10 กิโลล็อกเป้า 2.5 ล็อกเป้าเป็นปัญหามากนะครับเพราะล็อกเป้านานแล้วก็ reload 12 วิอันสุดท้ายเป็นไฮไลท์ของลำนี้นะครับก็คือ ESER เป็นจรวดร่อนแบบยิงเรือดำน้ำได้แล้วยิงเร็วและโหลดเร็วด้วยแล้วนี่ burst ละ 6,000 ติด critical ได้ burst หนึ่งประมาณ 13,200 พอออก 2 ลูกนะครับ 42,000 ครับเพื่อนๆระยะยิง 4.67 กิโลก็จริงนะฮะแต่ reload แค่ 7.5 ล็อกเป้า 2 วินี่ฮะ ยิงไปซ้ำอีกทีหนึ่ง burst หนึ่งประมาณ 200,000 กว่าเลยนะเอ้ยแสนกว่าเลยนะโอเคนี่ก็คือถ้าหักแสนแรกออกไปนะฮะและทำ damage แค่ 20,000 เนี่ยเจ้านี่จะทำ damage อยู่ประมาณหุ้ยชุดหนึ่งก็ตกประมาณ 150,000 160,000 อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองไปเล่น gameplay จริงๆกันดูว่าเจ้านี่โหดแค่ไหนนะครับไปดูกันครับไปลูก อ้าว เคลียร์ตรงนู้นก่อน เบสตี้ เอาไปเด็ก โอ้โหแม่ง flare ตลอดเลยสงสัยเขาจะลืมมั้งว่าเครื่องบินเรายิงเรือดำน้ำได้เนี่ยใช่ปะวะใช่ดิ โอ้โหเจอแล้วไอ้ห่าเอ้ย มาเจอตอนที่สายเกินไป แล้วเรือดำน้ำสองลำเล่นกันไม่ตายคืออะไร เฮ้ยนิวเคลียร์พลังนิวเคลียร์ว่ะเบลกรอสก็นิวเบลกรอสดิ ว่ากูอยู่ไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยมันมาแล้วเนี่ย ได้เลยด่านนี้ยากมาก มันอะไร นั่นเขาอะไรนะ เขาไม่รัก ก็บอก มาจะได้ไหม เขาไม่รักก็มาเกินได้ไหม มาอยู่ไกลจัด กว้างเกินไปนะบางทีแบบ กว้างจนแบบท้ออะ เฮ้ย แรงจัด ไป ตานี้ฉันจะไม่ตายนะฉันจะเล่นมัน รู้จัก F18 รู้จักไหม ใครจะตายเป็นลำแรกฉันให้นายแล้วกันนะนายเป็นผู้ถูกเลือก นายเป็นแค่ผู้ถูกเลือกนะเพื่อน เราว่าเรายิงจากไกลๆดีกว่าไม่ต้องไปใกล้หรอก กันให้อยู่นะนอน <laughs> สบายฉันแหละ เป้าหมายเราคือทำลาย และทำลาย โอ้โหช่วยกลับมารีบรีได้ไหมเนี่ยฉันตื่นเต้นไปหมดแล้วเนี่ยฉันโดนดักเนี่ยเรือดำน้ำฝั่ง เราก็โอ้โหฉลาดซะด้วย <laughs> เออมันต้องเกิดตรงนี้ดิวะเกิดดีอย่างนี้จบเร็วแน่นอนก็น่าสงสารเขาเลย น่าสงสารเด็กใหม่บอกกูเพิ่งเล่นเองเอากูแล้ว เบ๊ะมันไม่มีอะไรกันได้ไอเอเราอะ รีบกลับมาเติมก็ไม่ได้นะ แตกยังอะแตกแล้วใช่ไหมเวลากลับอันนี้ก็ทางซ้าย ไปซ้ายกันหมดแล้วใครจะกันขวาให้อัวเนี่ย เบ๊ะเข้าไปดิ ไปเดไปเด อย่ามาแย่งกับฉันนะ เบ๊ เป็นล้านนะบอกเลย เรียบร้อยโกงจริงๆนะลำนี้น่าจะแอบโกงอยู่ มาโอ้โห เจอแล้วอัลฟอร์ดมันปรับใหม่ครับเพื่อนๆมัน landing ไม่ได้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดหวีทอดเผือกทอดมันทอดไอ้ห่า มัน landing ไม่ได้ให้ตายเถอะเจ้าช่วยกล้วยทอดเลยครับผมบอกเลยเอฟเฟกต์นี้แรงมาก เจ็บใจ กอดคอฟด้วย ช่วยเก่งสักนิดนึงได้ไหมล่ะ ถือว่าฉันขอแล้วกันนะ จะล่อฟอร์ดมันไปหาเพื่อนมันแล้วน่ะ จะแตกไหมเนี่ย โอ้แต่ตายเถอะ เหมือนก๊อตคอปจะหิวฉัน แล้วเรือดำน้ำก็ตรงมาหาฉันด้วย ฉันก็ข้องใจเหลือเกิน ว่ามันคืออะไรกัน เหมือนจะเป็นแบบนั้นพวกเพื่อนฉันมันไม่เล่นน่ะ มันไม่รู้เรื่องอะไรเลย โอ้ my god ฉันว่าฉันแย่แน่ๆเลยเนี่ย แล้วเรือบรรทุกเครื่องบินมันก็แตกแล้วนะ มันแปลว่ามันก็ต้องไม่เห็นฉันสิ นี่ไงฉันเจอมันแล้ว เพื่อป้องกันการแตกฉันก็จะหลบมัน หลบแบบดิจิตอลดิจิตอล ดูดิ มันโจมตีฉันได้ขนาดนี้ได้ไงวะเนี่ย ไม่มีใครกันกูเลย อย่ามาเห้ากับพี่มันไม่น้อง ฉันไม่ใช่ของเล่นที่นายจะมาฆ่าฉันง่ายๆนะ ฉันว่านายถึงคิวนายแล้วแหละ นายก็โชคดีนะเพื่อน หัวร้อนครับหัวร้อน เวลาคนอื่นเล่นนี่แบบ โอ้โห จะถึงอยู่แล้ว พระเจ้าช่วยกล้วยทอด มันเป็นแบบนี้ได้ยังไง ถ้าเพื่อนเราฉลาดเราจะรอดนะฮะ ด่านนี้ทำให้บอลบอลหัวร้อน จบงานหน่อยเถอะ ฉันขอจบงานหน่อยเถอะพวกนาย นี่ไง เฮ้ยเหนื่อย เหมือนสปอตให้คนฉลาดก็คือฉลาดฮะ ผมก็พยายามแล้วแหละ <laughs> ดูมันถอยกันหมดเลย <laughs> แบ็ค โอ้ยหนักใจ เหนื่อยใจเหวง เป็นผมเลยเก็บให้หมดอ่ะแล้วโดนลาดด้วย <laughs> แล้วฉันก็โดนลาดซะด้วยนี่คือความแก่งกาจของเจ้า FA18 Hornet นะฮะส่วนความโหดของมันเนี่ยคงก็อย่างที่บอกฮะมัน ก็โหดรอบด้านอ่ะมันเป็นเครื่องบินที่คุ้มนะคุ้มค่าคุ้มราคาถ้าใครจะไปโดนก็โดนซะนะผมว่ามันคุ้มอยู่นะครับส่วนประสิทธิภาพเนี่ยผมมองว่ามันรอบด้านดีมันไม่ได้มีเรื่องแย่เลยเรื่องแย่เรื่องเดียวอาจจะเป็นเรื่องการที่ว่าเครื่องบินลำนี้มันบางก็ได้แต่เรื่องอื่นๆของมันผมว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะสำหรับเจ้า FA18E Super Hornet เนี่ยเพราะว่าหลังจากการเล่นของมันแล้วเนี่ยประสิทธิภาพมันมีแค่เรื่องการบินช้าแล้วก็ความแข็งแรงมันน้อยแค่นั้นเองครับมันสู้ AA เขาไม่ค่อยได้นะถ้าเจอ AA โหดเนี่ยอย่างพวกAA ที่มันยิงกระจายเนี่ยอาจจะแตกง่ายๆเลยเอาเป็นว่าใครรอ รีวิว Battle Pass นี้ผมมารีวิวก็เกือบครบแล้วเนาะก็จะบอกเลยว่า FA18E Super Hornet เจ้าดีๆฮะสมควรซื้อเก็บไว้ใครข้างอเมริกาเก็บไว้ได้เลยเพราะว่าราคามันอาจจะเท่ากับ F28 Tomcat ก็ได้นะครับในอนาคตแล้วก็ ขอพูดเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับเจ้า RPK1 ไอตัวนี้นะฮะผมบอกเลยว่าอนาคตมันอาจจะมีการ buff เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเริ่มสอบถามความคิดเห็นใน ผู้ที่ได้รับการทดสอบแล้วนะฮะซึ่งก็น่าจะมีคนไปบอกแล้วแหละว่ามันมีการ delay ที่ช้าหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นี่ที่ทำให้เจ้านี้ไม่เก่งนะครับอาจจะมีการ buff เกิดขึ้นนะครับเพื่อนๆเตรียมตัวไว้ด้วยอาจจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หลักประมาณกลางเดือนหรือปลายเดือนก็เป็นได้ต้องรอติดตามมาดูอีกทีนะฮะสำหรับวันนี้การรีวิว S18 Hornet Super Hornet ลำนี้ก็ขอผ่านไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่ทุกคนโชคดีเจอปืนนะครับเหมือนเดิมครับเดือนนี้มีแจกนะฮะมีแจกยังไงก็คอยติดตามกันด้วยอีกทีหนึ่งว่าแจกอะไรนะครับผมแล้วพบกันครับทุกคนสวัสดีครับโชคดีเจอปืนครับผมสวัสดีครับ